สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้มาลุ้นภารกิจอีกหนึ่งภารกิจค่ะ น้องสีจะไปไหนเอ่ยนะคะวันนี้ลุยคนเดียวค่ะ ไปตามหาความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่จับต้องได้ที่ไม่ตาย ความจริงคือหนึ่งเดียวค่ะ สำหรับหลายคนหลายท่านที่ยัง หาความจริงของตัวเองไม่เจอก็มาค่ะ ไปกับศศิภาค่ะ จะเจอความจริงนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าออก ปากซอยนะคะ เก่งนั่นเราเนี่ยจับมือเดียว <laughs> ใจเย็นๆค่ะสามล้อ เดี๋ยวให้เจสี่ไปก่อนนะคะ ไม่ใช่สิไปบางใหญ่เก่าต้องไปซอยโน้น <laughs> กันตนา ใช่ไหม เอาเป็นว่าเป้าหมายคือเราจะไปบางใหญ่เก่าค่ะพี่น้อง นะ ไปบางใหญ่เก่ามุ่งหน้าไป การไฟฟ้าค่ะ เราจะเข้าซอยกันตนานะคะอ่ะพี่น้องดูข้างหน้าไปด้วยนะจ๊ะ ดูหน้าน้องสีดูหน้ารถ <laughs> จับกล้องคนเดียวนะคะวันนี้ ไม่มี นี่นะคะ ตอนนี้เรามุ่งหน้ามาทาง ซอยกันตนาค่ะ เราจะไปกลับรถ ตรงพระปิ่นเนาะ เพื่อที่จะ ไปต่อ เอา พี่ เอา กลับรถตรงพระปิ่นค่ะ แล้วมาลุ้นกันอีกทีค่ะพี่น้อง น้องสีใช้สองมือในการขับรถเนาะ นะมาลุ้นตรงทางเข้านะคะพี่น้อง ตอนนี้เราจะมากลับรถตรง พระปิ่น3ค่ะ นี่นะคะ กำลังมุ่งหน้าขึ้นไปกลับรถนะคะ ให้พี่น้องดูตรงทางขึ้นเฉยๆค่ะ หลังจากนั้นก็จะปิดหน้าจอนะคะ เนาะ รอรุ้นตอนทางโค้งค่ะ อันนี้ก็คือลงแล้วนะคะพี่น้อง ตอนลงไม่สามารถที่จะจับมือเดียวได้ตอนโค้งไม่สามารถจับมือเดียวได้นะคะ อันนี้คือตอนลงนะคะ เสร็จแล้วก็จะเลี้ยวเข้าทาง บางใหญ่ น่าจะเข้าเส้นกันตนาแล้วค่ะ เส้นเดิมที่เราเคยเข้าจะได้ถนัดเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นตอนต่อไปค่ะพี่น้อง อันนี้คือเลี้ยวเข้ามาซอยบางใหญ่เก่านะคะ จะมุ่งหน้าไปที่เป้าหมายของเราค่ะ เป้าหมายของเราคือเข้าไปที่การไฟฟ้า นครหลวงเขต บางใหญ่นะคะ เขาตั้งอยู่บางใหญ่เก่าไปเพื่อไปตรวจสอบ ติดตาม ตรวจสอบงานค่ะ มันอาจจะไม่แล้วเสร็จค่ะเป็นไปสอบถามงานประมาณนี้นะคะน้องสีเลี้ยวก่อนนะคะพี่น้อง ถึงแล้วค่ะ การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าเขตบางใหญ่ น่าจะใช่เนาะ <laughs> เคยมาครั้งเดียว ใช่หรือเปล่าตรงนี้ หรือว่าเลยไปอีก เคยมาอยู่ครั้งเดียวโอ้เลยไปอีกค่ะพี่น้อง นู่นทางตึกโน้น น่าจะตึกโน้น การไฟฟ้า ใช่ไม่ใช่ก็น่าจะใช่ นี่แหละ แล้วเราจะเข้าเส้นตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เออเข้าตรงนี้ เฮ้ยเข้าตรงโน้นเข้าตรงโน้น เข้าตรงโน้นใช่ไหมหรือเข้าตรงโน้นเข้าตรงโน้น เราต้องกลับรถก่อนเหรอคะ สงสัย พี่น้องต้องกลับรถมาก่อน แม่นบ่เออใช่ใช่ใช่ต้องกลับรถ ต้องกลับรถวงเวียนก่อน อ๋อวงเวียนตรงนี้ที่น้องสีหลงวันนะคะ กลับรถวงเวียนก่อนตามประเพณี เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง น้องสีกลับรถก่อน กลับรถก่อนกลับรถก่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอ้ยพี่ขอบคุณค่ะ นี่ยังแมน แต่ว่าถ้าลักไก่ก็เลี้ยวไปเลยเลี้ยวเขาทางพุ่น อันนี้ไม่ลักไก่นี่ถ้าขับรถตามการจราจรต้องไปวนรถก่อน ทางเข้าทางออกอยู่ใส่น้องพี่น้อง จ้าขอบคุณค่ะ ถึงแล้วการไฟฟ้า ถึงแล้วนะคะการไฟฟ้าบางใหญ่ เดี๋ยวน้องสีขออนุญาตขยับรถนะคะพี่น้อง ถึงแล้วค่ะพี่น้อง การไฟฟ้าบางใหญ่ เขตบางใหญ่เขตบางใหญ่เก่านะคะ สำนักงานใหญ่การไฟฟ้านครหลวงบางใหญ่ค่ะเดี๋ยวน้องสีจะพาไปดูใกล้ๆเนาะ นะคะ เดี๋ยวเอาของเอาเอกสารก่อนค่ะ ถึงแล้ว การไฟฟ้า นครหลวงบางใหญ่ เขตบางใหญ่นะคะ ตึกใหญ่เหมือนกันนะคะ เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ การไฟฟ้านครหลวง สาธุสาธุสาธุค่ะขอบคุณเจ้าที่ นี่นะคะพี่น้อง ไปน้องสีพาเดินเข้าไปทำอะไรนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะคะ ดูแค่ต้นทางนี่แหละค่ะ เห็นความ สวยงามอลังการ ใหญ่เหมือนกันนะ นะคะ ถ่ายคลิปข้างในแค่นี้นะคะพี่น้อง การไฟฟ้าเขตบางใหญ่ค่ะ เดี๋ยวน้องสีเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ไปติดต่อเรื่องก่อนนะคะ ได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในการไฟฟ้านะคะพี่น้อง ถ่ายไกลไม่ได้ค่ะกลัวผิดกฎระเบียบนะคะ ให้ถ่ายตัวเองให้เห็นว่ามานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้องรอสักครู่เดี๋ยวน้องสีรอไปติดต่อก่อนนะคะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเนาะว่าสำเร็จหรือไม่นะคะ สรุปว่า ประสานงานที่นี่ไม่ได้นะคะพี่น้อง ต้องไปตามเขตที่เรายื่นเรื่องค่ะ คือที่อยู่บริษัทไม่ครบถ้วนนะคะต้องไป แก้ไขที่เขตที่เราขอไฟชั่วคราวค่ะ ที่หน้าไซต์ที่
เชิญหมายเลข A457 ขึ้นช่องบริการ 4 ค่ะ
สำนักงานการไฟฟ้าที่เขตลาดกระบังและก็ของ บางพลีที่เราไปขอใช้ไฟค่ะพี่น้อง นะคะ เท่ากับว่าน้องสีต้องไปทำเรื่องมอบอำนาจ ให้เจ้าหน้าที่ส่วนอื่นเข้าไปแทนนะคะเรื่องนี้น้องสีไม่ได้ไปดำเนินการต่อเนาะ ภารกิจของน้องสีนะวันนี้ก็คือได้ตรวจสอบรายละเอียดว่า
เชิญหมายเลข A458 ขึ้นช่องบริการ2
จะแก้ไข อย่างไร
ค่ะ
นะคะแต่ว่า ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะเดี๋ยวจะไปให้เจ้าหน้าที่ ท่านอื่นไปดำเนินการต่อนะคะ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เชิญหมายเลข A4 5